ผลกระทบจากอุกกาบาต เป็นยังไงวะเนี่ย อันนี้ quest ฮีโร่ quest รอง เอา quest รองก่อนดีกว่าครับ จริงๆ อยากเปิด cave Mana Cave นะครับ เพราะว่าจะได้ฟาร์มเห็ดกันสักทีนะ <laughs> ตอนนี้ไม่ได้ฟาร์มเห็ดเลย อยากจะไป craft อาวุธแต่ก็ ยังไม่ได้ฟาร์มเห็ดเลย รีน่าและเปอร์พบคอลปาตาที่มาตรวจสอบเรื่องประหลาดที่เกฟเฟน Underground Dungeon นี่ไง เริ่มละ เริ่มที่จะไปเกี่ยวข้องกับ dungeon ละ เพราะเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับอุกกาบาตรีน่าเลยคิดว่าอาจจะได้เบาะแสจึงอาสาช่วยตรวจสอบ ถึงท่านจะเป็น Senior Research Senior Research แต่เรื่องนี้เกินกำลังของท่านจนเกินไปนะ ท่านไฮเดอร์ข้าหาคนที่จะมาช่วยได้แล้ว ช่วยงั้นเหรอ ถึงจะรีบแค่ไหน แต่เอาผู้ที่ไม่มีความเกี่ยวข้องมา mage แห่งกิฟเฟนเชียวนะ ถึงนิสัยจะไม่ค่อยดีก็เถอะ แต่ฝีมือน่ะสุดยอดมากเลย <laughs> โอ้ยพูดอะไรอย่างนี้วะ ก็คงเป็นคนที่ไว้ใจได้จริงๆนะ ข้าชื่อไฮเดอร์ เป็นหัวรองหัวหน้า พูดแบบไม่อ้อมค้อมเลยก็แล้วกัน พวกท่านช่วยไปที่ใน Mana Cave รีน่าและเปอร์เนี่ย ได้รับคำขอจากคอปาตาและไฮเดอร์ ให้ไปจัดการกับมานาเซส monster ที่จู่ๆก็โหดขึ้นที่อยู่ใน dungeon เอง โอเคกำจัด monster ใน dungeon นะครับ เอ้า ไม่แปลอัตโนมัติเหรอ เอาแล้วมันอยู่ไหนวะเนี่ย อ๋อ อยู่ในนี้แหละเฮ้ยแล้วไอ้ตัวนั้นมันอยู่ไหนวะ อันนี้อะไรอะ handling machine หุ่นยนต์ดูดฝุ่นของได้อย่างเดียว เอาไว้ขายของเหรอ แล้วไปไหนต่ออะไอ้ monster มันอยู่ไหนวะเนี่ย นี่แน่เลย จุดนี้แน่เลยดาวๆ <laughs> ไปเลย โอ้ ไม่เท่าไหร่วะ พวก monster ใน dungeon ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่วะ โอ้มี3 wave เลยเหรอ ไม่เท่าไหร่ โอ้ EP Hero เมื่อกี้นี่ EP Hero แม่งขึ้น 250 เลยเหรอต่อหนึ่ง turn น่ะ โอ้ EP Hero เยอะมากเลยอะเดี๋ยวลองดูใหม่นะ มี3 wave ไง EP Hero 250 โอ้โห EP Hero 250 ปาด เยอะมากอะออกจาก dungeon ต้องการสิ้นสุดการสำรวจ Broken Dungeon หรือไม่ สิ้นสุดไม่เฮ้ยอันนี้มันทางออก อันนี้หรือเปล่าวะ เออ ใช่จริงๆด้วย โอ้โหโคตรน่ากลัวว่ะ ลดไหมเลือดลดไหมลด ไม่ใช่มันโดน nerf อีกนะ เรียบร้อย มันไม่อัตโนมัติให้วะแล้วทางออกมันอยู่ไหนวะเนี่ยกลับไปทางเก่าเหรอเอากลับทางเก่าก็ได้ <laughs> บรรยากาศโคตรน่ากลัวว่ะกลับได้ไหมทางเก่าอ่ะนี่ทางเก่าไม่เอากลับไม่ได้มันต้องออกทางนู้นไอ้นี่ทางเข้ามันต้องออกทางออกแน่เลย กลับไปหาไฮเดอร์ สุดท้ายก็ไม่ได้เบาะแสอะไรเลยแฮะนั่นน่ะสิถ้าหาต่ออีกหน่อยเนี่ยอาจจะเจออะไรก็ได้ กลับมาแล้วเหรอกลับมาแล้วสิกำจัดไอ้มานาซาร์ดได้แล้วอะว่าแล้วเชียว พวกท่านกำจัดมานาซาร์ดได้งั้นข้ากลับไปรายงานให้แลบก่อนนะแล้วจะรีบกลับมาขอบคุณมากนะพี่มาช่วยเพราะพวกท่านทำให้เราสามารถสำรวจได้อะถ้าไม่มีท่านทั้งสองการสำรวจคราวนี้คงล้มเหลวไปแน่ เมื่อรีน่ากับเปอร์กำจัดมานาซาร์ดกลับมา ก็ได้รับการยอมรับจากไฮเดอร์และได้รับอนุญาตให้เข้า Mana Cave ซึ่งเป็น Black Jet Dungeon ได้ทุกวันอ๋อโอเคผ่านเซิร์ฟแล้วเอ้ยไม่ใช่ผ่าน quest แล้ว Mana Cave แล้วเราเข้า dungeon ได้ตลอดแล้วใช่ไหมนี่ไงโอ้ มันมีจำกัดเข้าได้3ครั้งต่อวันน่ะ โอ้มันเข้าได้3ครั้งต่อวันเชี่ยเฮ้ยแต่เราขายของนี้ได้อะดูข้อมูลแผนที่ดิ นี่ไงเห็ดอยู่นี่ โอ้เราขายของในนี้ได้ อ๋อเราก็อยู่ในนี้ได้เลยนี่หว่า แล้วมันมีแค่ชั้นเดียวใช่ไหมเออมันมีแค่ชั้นเดียว ลองดูสิ เดี๋ยวเห็ดเออมีอยู่นี่ มี3ว่ะ Mana Cave มันมี3ชั้น ตอนนี้เราอยู่ชั้น2เอาเราจะไปชั้น3ยังไงอะโอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวเราอยู่ชั้น2ไปก่อน เราฟาร์มแค่ชั้น2ไปก่อนก็ได้ใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราฟาร์มชั้น2ไปก่อน เอาแล้วเราจะไปชั้น3ยังไงวะเนี่ย ไม่เป็นไร ฟาร์มชั้น2ไปก่อนนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนกันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะขอตัวไปฟาร์มเห็ดก่อนนะครับ เดี๋ยวจะเอาไป craft อาวุธครับผม สวัสดีครับ